ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา ear
อยู่นี่ นี่ไงอยู่นี่
Ear คืออะไรคะ
หูอย่าไปจับ
หู อ้าวอย่าไปจับเก่งมากค่ะตบมือให้น้องแฟรงค์ค่ะ ชี้อย่างเดียวค่ะ Ear คือ
หู
หูอ้าวลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา hand hand ไม่ให้จับนะคะ ไม่ให้จับชี้อย่างเดียว hand คืออะไรคะตอบพร้อมกัน มือเก่งมากค่ะ เอ้าลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไรลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา Nose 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 คืออะไรคะ จะอะไรคะ อ้าวผิดสามคนน้องแฟรงค์ผิดชอนผิดโชยผิด Nose คือจะ มูก เริ่มใหม่ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัด ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา Eye Eye อยู่ไหน Eye อยู่ไหน Eye คืออะไรคะเด็กๆ Eye คือตา เก่งมาก Good job ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา Ear Ear แปลว่าอะไรคะ Ear แปลว่าอะไรคะ หูเก่งมากค่ะแฟรงค์ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัด Mouth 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 อยู่ไหน Mouth อยู่ไหน Mouth คืออะไรคะ ปาก ก่งมากค่ะ
จะไปจับ
ลมเพลมพัดโบกสะบัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆไปหา hand
อยู่นี่เปล่า
hand hand คืออะไรคะเด็กๆ hand คือ มือ เหนื่อยยังคะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ ลมพัดให้เด็กๆไปหา
ลองดู
eye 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 อยู่ไหน Eye คืออะไรคะ ตา ลมเพลมพัด ลมเพลมอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลม ลมเพลมพัด Ear Ear คืออะไรคะ One two three ear คือ เก่งมากค่ะ Ear คือหู เหนื่อยยังคะ ลมเพลมพัด ลมเพลม ฉันจะบอกให้ ลมพัด Mouth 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 คือ Mouth คืออะไรคะ ปากเก่งมากค่ะ very good ลมเพลมพัด ลมพัด Nose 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 คืออะไรคะ จมูกเก่งมากค่ะน้องเพชรลมเพลมพัดโบกสะบัด ลมพัดให้เด็กๆไปหา hand Hand อยู่ไหนอะ hand อยู่ไหน Hand คืออะไรคะ มือ อ้าวต่อไป เดี๋ยวครูมิ้นร้องเพลงแล้วให้เด็กๆเอาบัตรภาพมาคืนครูมิ้นนะคะ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัด ฉันจะบอกให้ ลมพัด eye eye อยู่ไหน eye eye อยู่ไหนคุณมิ้นขอ eye หน่อย eye eye คืออะไร Very good eye คือ ตา ลมเพลมพัดโบกกระบะพัดมาไวไวลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัด ear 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 อยู่ไหน น้องแฟรงค์เก่งมาก very good ear คือ หู ลมเพลมพัดโบกกระบะพัดมาไวไวลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัด hand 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 อยู่ไหน เก่งมากค่ะ very good hand คือ มือ ลมเพลมพัดโบกกระบะพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัด mouth ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ very good mouth คือปากลมเพลมพัดโบกกระบะพัดมาไวไวลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัด nose ค่ะ nose เก่งมากค่ะ nose nose คืออะไรคะ กะอะไรคะ จมูก อ้าว ประจำที่ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานนะคะ ประสาทสัมผัสทั้งอะไรคะ ห้าเหนื่อยไหมคะ นั่งพักค่ะ
วัดหัวร้อน